สวัสดีครับ ครัวคุณชิน อร่อยง่ายๆ สไตล์บ้านๆ วันนี้ทำเมนูต้มยำกระดูกอ่อน เพื่อนๆ คนไหนยังไม่เคยทำ สามารถกดแชร์เก็บเอาไว้ทำตามได้เลยนะครับ อร่อยแน่นอนครับ เดี๋ยวเริ่มทำพร้อมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเตรียมเครื่องต้มยำครับ ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด เอามาหั่นครับ ส่วนใบมะกรูดก็นำมาฉีกครับ หั่นเสร็จแล้วก็ให้ทุบด้วยนะครับ จะได้มีกลิ่นหอมสมุนไพรมากขึ้นนะครับ มะเขือเทศผมใช้สองลูกนะครับ เอามาหั่น หอมแดงครับ ปอกเปลือกล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ แล้วก็มาทุบครับ ใช้ทั้งหมดสามหัวครับ ตั้งหม้อจุดไฟ ใส่น้ำลงไป 1,000 ml จากนั้นใส่เครื่องต้มยำของเราลงไปครับ เติมเกลือป่นลงไปเล็กน้อย จากนั้นใส่กระดูกอ่อนลงไปครับ กระดูกอ่อนล้างทำความสะอาดให้ดีก่อนนะครับ ใส่ลงไปไม่ต้องคนนะครับ ระหว่างนี้เกิดฟองให้ช้อนฟองออกด้วยนะครับ น้ำต้มยำของเราจะได้ใสน่ากินนะครับ จากนั้นให้เบาไฟลงเป็นไฟอ่อนนะครับ ต้มทิ้งไว้ 40 นาทีครับ ถ้าเพื่อนๆ ไหนชอบเปื่อยมากๆ ก็สามารถต้มทิ้งไว้นานกว่าผมได้นะครับ ผมจะเอาประมาณนี้ครับ ชิมรสชาติดูครับ จะเติมเกลือป่นลงไปนิดนึงครับ ชิมดูใหม่อีกทีหนึ่งครับ จากนั้นใส่มะเขือเทศลงไปครับ ตามด้วยน้ำมะขามเปียก จากนั้นใส่พริกแดงจินดาลงไปครับ บุบพอแตกๆ พอนะครับ ตามด้วยพริกแห้งคั่วครับ คั่วเองจะหอมมากเลยนะครับ สดๆ ใหม่ๆ คนทุกอย่างให้เข้ากันครับ ตอนนี้ทุกอย่างก็สุกได้ที่แล้วครับ ปิดไฟได้ครับ จากนั้นใส่น้ำมะนาวลงไปครับ ตามด้วยผักชีใบเลื่อย ต้นหอม เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ ต้มยำกระดูกอ่อน ซดน้ำร้อนๆ อร่อยครับ เข้ากับบรรยากาศฝนตกครับ จะเป็นกับข้าวก็ได้ จะเป็นกับแกล้มก็ดีครับ เมนูนี้เพื่อนๆ ลองเอาไปทำตามดูนะครับ เพื่อนๆ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครัวคุณชินด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ